สวัสดีครับ
ท่านสมา
สวัสดีครับชาวสมาชิก
โอ้ยเข้าไปเมนก่อน
สวัสดีครับ เฮ้ย ต้องแก้บนแล้วบนอะไรไว้ครับ
ให้มาไลฟ์ก่อนสิ้นปี
จริงปะเนี่ย ผมไม่ผมไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ย เฮ้ยณดล ไม่ธรรมดาอีกแล้ว ไม่ธรรมดาอีกแล้วคุณ โอ้โห
จะมาไลฟ์ทำไมกันสองคนพร้อมกันวะนะ งง
สวัสดีคนดูสองหมื่นหนึ่งพันนะครับ นี่พวกคุณไม่ไปไหนกันเลยเหรอ พวกคุณว่างใช่ไหม
เพราะว่า เขารอเราไง
จริงไหมเนี่ย ขอบคุณมากครับ ทุกคนแบบก่อน ก่อนจะปีใหม่เนี่ยทุกคนมีแพลนไปไหนบ้างเนี่ย อยากรู้อะ ไม่ทันละ ช้า ช้าไปละ คุณพิมพ์ช้าไปละ ผมไม่อ่านละ
เล่นไปแล้วเราเล่นไปแล้วด้วย
เรื่อยๆ ผมไม่อ่านละ เสียเวลา คุณพิมพ์ช้าเกิน งั้นเดี๋ยวผมถามใหม่ก็ได้ แบบ ตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ ไม่อ่านละ ช้าไหม
ใจร้อนหน่อย
ตอบตอบกันช้ามากทุกคนทำไมทุกคนตอบช้ากันไง
เป็นคนใจร้อนอยู่นะ
สวัสดีครับ ดูคำขอคือคืออะไรอ่ะ
คำขอคืออะไรวะ
ทำไมทำไมทำไมถึงมีคำขอคือยังไงวะ มีคนบอกว่ารออยู่งานพารากอนนะ
เฮ้ย อันนี้คือ
<laughs> คือคือคุณไม่อ่านข่าว
ไม่ <laughs> ไม่แต่ตอนนี้คือเราอยู่โรงแรมแถวพารากอนนะเพื่อจะเตรียม อันนี้คือรันทรูไปแล้วรอบหนึ่งเดี๋ยวเรารออีกรอบหนึ่ง
คือตอนนี้เราซ้อมรันทูงานอยู่นะครับ ก็ เดี๋ยวจะมาเตรียมเขาน์ดาวน์กัน
ว่ามีคนมาจริง <laughs> มีคนมาจริง
นี่จะเป็นไลฟ์ที่ ยาวนานที่สุดของผมนะ
ในรอบปี
<laughs> ไม่ใช่ในรอบปีในชีวิตกูนี่แหละ ที่เป็นไลฟ์คนเดียวที่นานที่สุดนะครับ ทุกคนวันนี้มันนานจริงๆ มันนานกว่าที่คิดนะครับ ก็อยากจะมา บอกทุกคนว่ามันเป็นวันสุดท้ายของปีแล้ว จริงๆ มัน ใจหายมากเลยอะ รอเล่นจริงๆไม่ได้ใจหายขนาดนั้นหรอก
เอา อะไรวะเนี่ย
ทำไมช่างทำผมไม่ทำผมให้อ่ะพี่วอ
กำหมัด
กำหมัดแล้วนะ อืม ทุกคนผมไลฟ์มากี่นาทีแล้วเนี่ย
นี่คือเราจะไลฟ์กี่